สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้ก็มามาบ้านพี่นงเยาว์นะคะ มาดูว่า เรามาวันเกิดพี่นงเยาว์แต่ว่าพ่อมาขุดสมบัติอะไรที่บ้านพี่นงเยาว์มาดูกันค่ะ
มองหาหน่อกล้วยเอาไปให้น้าแตกินก็ได้ อันนี้กล้วยไข่แม่ อร่อยหวานนี่กล้วยไข่
มุงอะไรกันคะ
น้ำว้า
มุงอะไรกันทุกคน
กล้วยหอมทอง นี่กล้วยเขียวที่เห็นไหมเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวไปดูว่ามุงอะไรกัน
ลูกไหว จะให้ยกขึ้นรถไปนะ
ขุดสมบัติอยู่ค่ะ
เดี๋ยวจะให้ผลไม้ข้างล่างแต่ทุเรียนไม่พอเดี๋ยวออกมาจากห้องเก็บของอีก
กล้วยกันอยู่
เพราะคิดแล้วว่าถ้าแม่มาก็ต้องฝากไปให้น้าแต่ด้วยนะก็แบบว่าเอา
ขุดสมบัติอยู่
ดีค่ะจ้าขอบคุณ
ไปปลูกไปให้เขา
อ๋อ
ค่ะขอบคุณมากมาก
ตรงใต้ต้นกล้วยนี้มีมีอะไรคะพี่พี่นงเยาว์
เออมะม่วงมะม่วงแม่สาไปเด็ดสิเด็ดดูสิไอ้ลูกเขียวๆ
ยังไม่อยู่ พี่กลางดงนี่คือใคร
ยังยัง
มาใหม่สวัสดีค่ะพี่กลางดง
อ่ะน้องดินไปเอาไอ้ที่สอยมะม่วง มาสอยดิอันไหนลูกใหญ่ๆเขียว
เดี๋ยวหนูจะพลาดขุดสมบัติเนี่ยมีไหทองคำอยู่ตรงนี้หนูรอดูก่อน
ได้หารีบเลยนะเนี่ย ค่ะ
โอ้เพิ่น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 บ่ได้ฝังเลิกแน่นี่ปลูกกล้วย
พี่อะไรนี่
เฮาผัด ฝังจน
J U M นี่
นี
สวัสดีค่ะ
่
คิดถึงคิดถึง
คนนี้พี่นงเยาว์นะคะ
ค่ะ
มาเดี๋ยว
นั่นนั่นนั่น
เอานะ
กลัวมันโดน
บอคักคือเจ้าของเห็ด
เอ้ย น่ะ
ส่วน ดู
บอดี้
มันถึกหาบ่
no งัด
อืม
งัดทางงัดทางงัดทางงัดแล้วอ่ะเนี่ย
ชอบทำเอง
เป็นทั้งคนสวนเป็นทั้งแม่บ้านเป็นทุกอย่างเลย
เออ เออ อืม
เออ
กล้วยนี่ไม่จำเป็นต้องมีรากมันเขาจะตัดรากทิ้งอยู่แล้ว
ใครใครมาบ้านนี้คนคนเสื้อขาว ผู้หญิงคนนี้เป็นเป็นเจ้าของบ้านนะคะ
อ่าเป็นคนสวนบ่แม่นบ่
เอาเอาใส่เข่งก่อน
เจ้าของบ้านเด้อคนนี้
เดี๋ยวคัดกล้วยเอ่อ อันนี้ก็ได้นะแม่สาขนาดนี้พอไปปลูกนะได้สักสิบห้าวันนะ
อืม
คือมันก่อน พอรากมันจับดินปุ๊บไปปลูกก็แบบว่าคนบ้านนอก เอออันอันนี้ก็ขึ้นนะเนี่ย
อืม
อืม
ใช่เดี๋ยวมันมีหน่อ
เดี๋ยวจะไล่ให้หมดแหละ
มาเอาทีละหน่อดีไหมคะ
ไม่เอา
เออเนาะพอแล้ว
เออเอาต้นใหญ่สิ
<laughs> จะได้มาบ่อยๆ
อันไหนต้นใหญ่
<laughs> มาเอามาเอาทีละหน่อเนาะป้าถอนเนาะ
เอาเอาต้นคูดไอ้ไอ้นั่นก็ได้เดี๋ยวพอสิบห้าวันเราก็ตัดใบออก
เออเดี๋ยวค่อยจะเอาต้นไอ้นั้น
อันนี้มันเล็กไป นี่ต้นนี้ อันเดียวกันกล้วยไข่
ดิ้งตัวตัวเมียหรือตัวผู้ดิ้ง ตัวเมียเหรอ
กล้วยหอม
สวัสดีค่ะ
จะหาหน่อสวยๆนะให้
หอมทองใช่ไหมครับตัวนี้
อันนี้หอมทอง
มีอยู่ครับ
พี่น้องยาวเจ้าตัวนี้มันชื่ออะไรนะ
หอมทอง อ๋ออ๋ออันน้อย
อ๋อเหมือนเหมือน
หาแม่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 
เหมือนไอ้ฟู
เหมือนสีฟู
ไอตัวนี้ซื้อมาสองพันห้า
อื
อืม ถูกอยู่นะสองพันห้าน่ะ
ม อืม
ข้าวเหนียวอะ
เอานี้เลยเนาะ
อืม
ก็ได้ครับ
ดูเหมือนเราจะไม่ได้สนใจกล้วย สนใจหมา
เออชีฟู ชีฟู อ่อนคือกันกับชีฟูแต่เด้
อืม
เออนะ ว่ากันไปหยอกอันนี้ละมื้อเช้านี้
เดี๋ยวไปปลูกแป๊บเดียวก็แตกตาย ยังไงก็ไม่ตาย
อืม
เอ้ยเอ้ยบนหรือมาดิ
<laughs> พวกนี้อ่อนคือกันกับชีฟู
มันชื่อน้อยเหรอคะพี่
เห็นไหม
อืม
ไม่ตายหรอกกล้วยเนี่ย
อืม
แตกเยอะเลย
มันอ่อนมาก
นะลูก
เดี๋ยวไล่ก่อน
เอากำลังไปเอา
อันนี้กล้วยกล้วยกล้วยไข่
ผักอีเขาเอิ้นอีหยังเกาะ
อันนี้ก็กล้วยไข่
แม่อันนี้ผักอะไรเกาะ
ฮะ
ผักอะไรเกาะ
ผักอะไรก็
เอออันนี้
หมวยหมวยไม่ต้องยกเดี๋ยวเอาไว้ยกทีเดียว
ดูถ่ายมันจะเป็นแปะปึ่งแปะปึ่ง
นี่ไงนี่นี่
ดูชุดดิคุณหนู
สวย
คุณหนูมาลากหน่อกล้วยนะคะ
อันนี้กล้วยไข่ด้วยไข่ก็ เปลือกไป
<laughs> ไม่ได้รวยเพราะหน่อกล้วยใช่ไหม
โอ้ยเอา แล้ว
ไม่ได้รวยเพราะหน่อกล้วยนะ
น้าแต่ด้วยเอาไปเลยเอาเต็มได้แล้ว
ใช่ไม่ได้รวยเพราะหน่อกล้วยแต่รวยเพราะหน่ออื่น
น้าแต่ เดี๋ยวเอาอีกจักหน่อ ได้มาละกี่ดอก
สามแล้วค่ะ
อ่ะ
ผู้ชายเขาจะขุดก็จะขุดเองนะคะ
ไม่ทันใจ
ไม่ทันใจ
กลัวมันโดนน้องโดนอะไร
แน่ใจเหรอ
มีไหมมีมีตาไหมคะ
ไม่ได้ ไม่ได้ เสียของ
เนาะ
มันลึกอยู่นี่นะ
เป็นอาหารไก่ไป
อืมไม่เป็นไรทิ้งไป
พี่นงยาวไม่ให้พ่อขุดนะ อืม
มันลึกอยู่ครับ
มันลึก แสดงว่ามันลึก
อืม น่าจะได้อยู่ได้อยู่
ไม่ได้
ได้
ได้ไหมอ๋อ
เอาไม่ได้ให้ไก่
<laughs> ให้ไก่
ไม่แน่ใจแล้วไม่ต้องเอา
ตัวนี้ได้นะ
ได้เอามาเลยพ่อ
เอาไป
เอาใส่ไปเลย ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ปล่อยให้มันตายที่บ้านเราไป
เนี่ยพ่อตีหนอนนี่มาปลูกเดี๋ยว
เอา พ่อขุดพ่อขุดมันมันลึกอ่ะ พี่นงยาวแกขุดไม่ถึง
ไม่ลึกหรอกอันนี้ อันนี้กล้วยไข่
ใจเย็นใจเย็น
กล้วยไข่มันอร่อย
แม่นแล้ว
โอ้ยคือพ่อไปอันนั้นเนาะเนาะ
พ่อขุด
อืม
คือพ่อไปอันเฮ็ดหน้ายมเพนเลิง
โอ้ยไปหน่อเดียวมันก็แตกเป็นสิบสิบกอแล้ว แต่ว่าก่อนมันจะแตก
ใช่ค่ะ อ่า อันนี้ได้ อันนี้ได้ อันนี้ได้มันขุดง่ายเนาะ มันมันออกข้างๆ ท่านผู้ชม
ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้หญิง แต่ผมกูดมากครับ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
มันเกะกะแหวนเนี่ยถอดทิ้งอยู่นี่
<laughs> ทางไหนทางไหน <laughs> หมวย คนละทางกันเลยเรา
กันสาม
<laughs> เดี๋ยวหัวชนกัน
แม่ฝั่งนั้นแล้วหนูฝั่งนี้
<laughs>
นี่อันนี้มีหน่อติดเลย
สวยตัวนี้
เอาไปไปปลูกทีเดียวมันเป็นป่าเลย ได้ อ่าน้าแตกเออห้าหน่อ
สี่ห้าหน่อแล้วครับ
เอาสักคนละสามหน่อเออคนละสามหน่ออันนี้กล้วยเอ้ยมันตายเนาะ เอาเนี่ยไปเถอะ
เอาเอาเอา เอาเข้าไป
เอาเข้าไป เอาเข้าไป
กดอันนี้ไปเลยไหมล่ะ
ไม่เอา
<laughs> พลังเยอะมาก
เอาไปเลยอ่ะเดี๋ยวตัดนี่ออกเอาไปเลยอันนี้ยกปลูกกอเลย
อือหือ
เออ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกล้วยแม่เยอะ
ให้ยกกอเลยเหรอคะ
อืม
ยกกอเดี๋ยวให้พ่อขุด พ่อขุด
อืม
เดี๋ยวแหวนบุบ เดี๋ยวเคลี้ยงแล้วหัวชนกันนะนี่
ยกคอมันปลูกง่าย ก่อนที่จะให้ยกคอเอาน้องอีกไปเอามีดมาตัด
กลัวพี่นงเยาว์
อืม เอายกใส่เข่งไป
อือหือ
อันไหนมันตายทิ้งไป เกะกะรถนี่ไม่ไม่ขึ้นหรอกนี่
เอ้ยแม่ขึ้นอยู่นะไงตัวนี้ตัวนี้ขึ้น
ขึ้นหรอก
เอาไปเลยค่ะ เอาไปเลย เผื่อมันขึ้นไม่เป็นไรหรอก
อ่ะอ่ะ
รถเราไม่ได้เหมา
อ่ะ แล้วก็ไปเดี๋ยวมีดตัดทิ้ง อันนี้ไปก็ไปแยกก็ได้เพราะอันนั้นเดี๋ยวก็แตกออกเต็ม อันนี้กล้วยอันนี้จะเพาะกล้วยหอมนะ
แยกเลยก็ได้นะมั้งหมวยมันเออมันมันนั่นน่ะ
เห็นไหมกล้วยน้ำว้าน่ะกล้วยสุกแล้วเนี่ยน่ะจะไม่ตัดอีกก่อนนะโอ้ยถอดแหวนก่อน
ถอดไหนถอดไหน
ถอดแหวนก่อน
เดี๋ยวหมวยถอดแหวนแล้วหมวย จัดการเดี๋ยวเตรียมล้อม <laughs> ป้าถอนทำอะไรน่ะ
เนี่ยเนี่ยมะม่วงอะไรสุกเนี่ยสุกลองลองลองเด็ดกัดดูที่แม่อร่อยก็ทิ้ง อันอันอันนี้อันนี้เขียวเสวยนะ
ค่ะ
แต่เวลาสุกแล้วหวานหอมอร่อย นี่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 เนี่ยเอาเนี่ย ไปเอาตะกร้อมาเอานี่สองลูกเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
เอาจะเอาอะไรก่อน กล้วยน้ำว้าเอาอันนี้มัน
กล้วยน้ำว้าไม่เอาเอาไว้ตัดไว้บ้านนี้เหรอคะ
นี่นะเครือมันใหญ่นะพันนี้พันของพระเทพนะ
ใช่ใช่
มีใช่ไหมโอเค
เขาเรียกเขาเรียกไอ้กล้วยอะไรนะพันธุ์มะลิมะลินะคะ
ตอนนี้เขียวค่อม เขียวค่อม
ชื่อมะลิใช่ไหมครับกล้วย
มันต้นมันจะสูงแต่ว่า
ใช่ใช่
ต้นมันจะสูงแต่ว่าลูกใหญ่แล้วก็งาม
ใช่ไหม อ่ะต้นใหญ่ขนาดนี้ไหม
ใหญ่ครับ
ค่ะ
โอ้โอ้ดีดี
ใหญ่แต่ลูก
ใหญ่สูง ลูกดกเครือยาว
ดกอยู่แต่ลูกเล็ก
อืม
ลูกไม่ใหญ่
อันนี้ต้นเขียวค่อม
เราเขาบ่ได้เขาบ่ได้รดน้ำก็บ่เป็นหยังเพราะว่า
เขียวค่อม
จอมพลังมากเลยค่ะ
ไปมันจะดูดน้ำ
พี่นงเยาวพลังเยอะมาก
เดี๋ยวไปเอาฝั่งโน้นอันนี้กล้วยหอมไม่เอาน้ำว้านะเอาอันนี้พอแล้วเอาเอาไปเอาเขียวค่อมฝั่งโน้น
เราตั้งตั้งเข่งไว้ที่เดิมแล้วถือหน่อมาทีละอันดีกว่าพ่อ
แม่หนูเฮ็ดเอาเองเอาเด้อ
ป้าถอน พี่นงเยาวไปขุดสมบัติให้ป้าถอนไปเอาอะไร
เด็ดเอาเลยเด็ดเอาเอาแม่ฟ้าเอาไปนะอันนี้จริงชูฉ่ายเขา
ฮะ
ผักกิน
กินกับต้มเลือดหมูต้มตื้อหวนอ่ะ
กินกับลาบก็ได้เนาะแม่เนาะ
ถ้าอันนั้นแปะตำปึงมันเป็นยาสมุนไพรเป็นของคนจีน
ได้ได้เบิดเลย นั่น
อืม
ทั้งนั้นนะ
ได้นี่
เก็บไป
เดี๋ยวไปกินบ้านป้าถอน
ถอนไปเลย โบ
เหมือนกันหนูก็ไม่ค่อยปลูกนะ
เอาแล้ว
พี่ชายปลูกผัก ปลูกไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวพอเวลาได้ผลผลิตมาปุ๊บเขาก็เก็บมาให้เรากิน
<laughs> พ่อนะเป็นคนปลูกอนามัย
หอมเนาะ
ก็จะปลูกทุกอย่าง
อัน ยังไงไม่ยายแบงค์เอาน้ำกันนี้
พากันทำกับแม่ปลูก
ให้ป้าถอนปลูกเถอะป้าถอนปลูก
เอาไปปลูกจักจะไปกินจังได
เราแค่ตามไปกิน
เอาแม่กินกับลาบ
กินบ่เป็น
อืม พอละไม่เอาเยอะหรอก
เอาไปเยอะๆป้าถอนเพราะว่ามันโอ้ย
เอาไปปลูกสั่นก็ได้เลยบัดนี้
เอาไปเสียบเลยบอกป้าถอนบอก
เออ นี่เอาไปเสียบอยู่หน้าบ้านตัวนะ
ไปเสียบมันก็ขึ้น
อันนี้ เออคือจะพาอีเสริมฮะนี่นะ
แล้วก็
เสียบ
แล้วก็อันพวก
เสียบหน้าบ้านป้าถอนน่ะดีแล้ว
ดอกพวก
มันเก็บง่าย <laughs>
หากะละมัง พอแล้วอันนี้ ได้เยอะแล้ว
เอาไปอีก
พอ
พอแล้ว เดี๋ยวมันก็แตกอะเนาะ
ถอนถอนไปด้วย เดี๋ยวเผื่อไปเสียบแล้วไม่ติด เอาอันมีรากไปด้วย
เดี๋ยวมาอีก
ก็มาใหม่เนาะมาใหม่
เออเดี๋ยวนั่งรถทัวร์มา
ป้าถอน
<laughs> เดี๋ยวนั่งรถทัวร์มา
อันรอบนี้น่ะ อันไหนที่ว่าแม่เพื่อนหาให้ เอาฝากใส่รถกลับไปให้ตามอปลูกก่อนป้าถอนก็อยู่นี่
บอก
เนาะ
แล้วเดี๋ยวแม่แล้วเดี๋ยว
ใช
เดี๋ยวซัก
่
โอ้ยตะมอกจักสิ
เสื้อผ้าไว้ซะ
เออ
ปลูกบอกว่า
อืม
แล้วเดี๋ยวแล้วแล้วเดี๋ยวสิกลับย้ำใดจังสิไปส่งเอา
แม่น ยายถอนนี่บ่ปลูก
เนาะ
แม่นนะ
จะไอ้ลูกอ่า วันนี้ยิ้มแล้วเมื่อวานยังไม่คุ้นเลย
ยิ้มแล้วยิ้มแล้วเอาตากแดดมาหาแม่มา
เอฟ ซี ถามว่า ดิ้งมาไหม
มา
หนูเป็นใครคะ
อันนี้ก็ดิ้ง
หนูเป็นใคร
ดิ้งสองดิ้งหนึ่ง
หนูไม่ใช่ดิ้งเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ
หนูชื่อ เป็นน้องฟาง
ชื่อฟางค่ะ
เป็นฟาง น้องฟางนะคะ ดิ้งไปนู่นไปขุด ดิ้งไปขุดหน่อกล้วยกับพ่อกับพี่นงเยาว์อยู่นะคะ ดิ้งก็มานะคะทุกคนนะ
มีแต่ของกินนะ
คลิปนี้ลงคลิปไว้เท่านี้นะคะ ทำมาฝากค่ะมาบ้านสวนพี่นงเยาว์ค่ะ ไม่ใช่บ้านสวนแต่ว่าบ้านมีสวนมีที่กว้างมากค่ะ
เอ๊ะ